Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only waiting for you, just waiting for you to give it enough. Uh, you know I'm begging for you, just waiting for you to show me your love. Uh, 'cause I wanna be certain.
ทุกคนตอนนี้เราถึงที่ซันชามรีสอร์ทแล้วนะคะ แก่งกระจานนะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินนะคะ เงียบดีมาก เราเลือกวันถูกมาก เรามาวันธรรมดานะคะ ไป
Every night, but how we've been so blind. Some say I've waited till it's too late. No rest for lovers who are undetermined. I just wanna be certain. I don't wanna waste all our time wondering if we're right. I've been waiting for a sign. Wanna make you part of mine. I've been waiting for a sign. I don't want you going away. I've been waiting for a sign. Wanna make you part of mine. I've been waiting for a sign. Don't you feel the same? You want it for
เราเช็คอินเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เราให้เขาย้ายห้องเรามาติดกับรถนะ จริงๆเขาจะให้เราไปอยู่ฝั่งนู้นนะคะ แต่ว่าเราขอเขามาอยู่ฝั่งนี้เพราะว่าจะได้ไม่ต้องรื้อของในรถเยอะมากนะทุกคน โอ๊ย
Just waiting for you to give it enough.
สิวขึ้น ไปไปดูกัน
Yeah.
ว้าว
You know I'm begging for you, just waiting for you to show me your love, show me your love, baby. Show me your love. 'Cause I wanna be certain
เดี๋ยวมันก็ล่มเปล่า
we don't have to be lonely, we don't have to be hurting.
ฝั่งโน้นฝั่งไหน
'Cause I'm feeling like you and I are perfect. I don't wanna be sorry. I don't wanna think every night about how we've been so blind.
เดี๋ยวมันก็ล่มเปล่า
Some say I've waited till it's too late. No rest for lovers who are undetermined.
เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูในห้องคร่าวๆนะคะ ไป ในห้องเข้ามานะคะ ก็มีแบบนี้ให้นะ มีนี่เปิดออกไป อ๋อ มันเปิดทะลุออกไปได้นะคะ ทุกคน กรุณาอย่าเปิดประตูทิ้งไว้นะคะ โอเค เข้ามาก็จะเป็นเตียงแบบนี้หกฟุตนะคะ หกฟุต มีผ้าเช็ดตัว ให้แบบนี้ ผ้าเช็ดผมนะคะ หมอน อุ้ยให้หมอนเยอะมาก แล้วก็มีตู้เย็น มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ มีน้ำให้ ก็มีชา กาแฟนะคะ อ๋อนี่ไดร์เป่าผมนะทุกคน เอาตู้ เอาตู้เป็นแบบนี้นะ แล้วก็มีที่วางกระเป๋านะคะ มีทีวี แล้วก็คือห้องคือเปิดได้หมดเลยนะ อ้าว ไม่ใช่ มีไหม เออ เป็นกระจกเหมือนกันนะ เดินออกมาแบบนี้ มาดูห้องน้ำ ห้องน้ำจะอยู่มุมฝั่งนี้นะคะ อันนี้ อ๋อ ที่อาบน้ำมีแค่แค่นี้นะคะทุกคน มีแชมพู body lotion แล้วก็ shower gel นะคะ มีไม้ปั่นหู มี shower cap นะคะ อันนี้ลำโพงอะไรเอ่ย อันนี้มันคืออะไรเอ่ย ไม่รู้เหมือนกัน ห้องน้ำเข้ามามีอ่างล้างมือแบบนี้ มีชักโครกที่ฉีดตูดด้วย แยกโซนเปียกโซนแห้ง อย่างดีนะคะ มี rain shower ด้วย ทุกคนมีที่วางของดีมาก ชอบมาก น้อยมากโรงแรมที่เจอแบบนี้น้อยจริงๆ กระจกใหญ่มากแก ดูกระจกดิ กระจกใหญ่มากทุกคน กระจกทั้งหมดเลยนะคะ มีที่ห้อยผ้าเช็ดตัว แล้วก็เป็นประตู sexy shower แบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูสระว่ายน้ำรอบๆนะคะ เดี๋ยวรอให้น้องพนักงานมา มาเสริมเตียงให้นะคะ โอเค ไปทุกคน โอ้โห ดูดิ ไปเดี๋ยวจะพาไปเดินดูรอบๆนะคะ อ่า ที่พักเขาก็จะมีเก้าอี้ให้อย่างดีเลยนะคะ เพื่อจะออกมานั่งข้างนอกได้นะทุกคน ก็โซนวิลล่าจะมีทั้งหมดแปดวิลล่าหรือเปล่า โอ๊ย ไป ไปดูคือบรรยากาศร่มรื่นมาก อันนี้จะเป็นเต็นท์ทุกคนแต่ว่าเขาปิดเอาไว้อะเนาะ เอ้ยไม่ใช่เต็นท์อะไรอะ รถบ้าน แกรถบ้านก็แบบน่านอนนะ เอาจริงๆ จริง รถบ้านก็แบบน่าอยู่อ่ะ อยากเห็นข้างในอ่ะ แต่ว่า เนาะเขาล็อกไว้อ่ะเนาะ อยากเห็นข้างในเนาะ ไปดูข้างในได้ปะแกอุ้ยแกน่านอน ดูดิเห็นปะรถบ้านน่านอนอยู่เด้อดูดิ เอ้ยมีที่ล้างจานให้ด้วยนะรถบ้านอ่ะ มีเตาให้ด้วยเห็นปะเตาถ่านอ่ะ เออ ไปดู บรรยากาศร่มรื่นนะทุกคน รถบ้านเขาก็มีหลายหลังนะคะ แกเมื่อกี้รถบ้านน่าอยู่มากเลยข้างใน มีที่นั่งเบาะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกสระว่ายน้ำหนึ่งนะคะทุกคน เขามีสองสระว่ายน้ำนะคะ แต่ว่าบรรยากาศโอเคเลย ตรงปกอยู่เด้อ อันนี้เป็นอีกสระหนึ่งนะทุกคน อ๋อ นี่ไงไอ้ตรงนี้อยู่นี่ที่เป็นห้องที่เป็นแบบว่า เป็นอีกแบบรูปแบบหนึ่งอ่ะ เออ ว้าว แดด ว้าว โอ้ข้างบนเขาก็มีสระว่ายน้ำแบบนี้นะทุกคน แล้วก็สไลเดอร์ก็ลงไปข้างล่างอีกนะคะ อะไร แกมึงเล่นดิ สไลเดอร์
Topsy turvy,
อุ้ยน้ำไหลแรงไม่เจ็บอย่างเงี้ย
could be
เล่นน้ำกันบ้างอยากเล่นน้ำอะอ๋อข้างล่างไม่ร้อน ทุกคนเขามีสไลเดอร์เนี่ยเห็นปะ ไม่เจ็บตูดด้วยแบบเนี้ย
Ooh, Cupid, shoot me there.
เขาเปิดน้ำอย่างดีเลย
And when the world is
ไม่รู้ว่าน้ำลึกเท่าไหร่ไม่รู้
around me,
เนาะ
I'm the one who's dancing
เขามีแบบอย่างดีเลย แต่ไม่รู้เราหาห้องที่เป็นไอ้นี่ไม่เจอทุกคนน่าจะอยู่ข้างหลังเนาะ แต่เราหาห้องที่เป็นไอ้นี่ไม่เจอทุกคน อ๋อ ศูนย์จุดหก เมตรนะคะ น้ำ เด็กเล่นได้ลึก ศูนย์จุดหก นะ เท่ากันหมดไหมอะ ศูนย์จุดหก เท่ากันหมดไหมอะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่รู้สึกว่าอันนี้ก็จะเป็นสระเด็กเหมือนกัน แต่ว่าอันนู้นน่าจะลึกกว่าเนาะ น่าจะไม่เกิน หนึ่งจุดสอง น่าจะ หนึ่งจุดห้า ไม่เกินนี้นะคะ แดดร้อนมาก <laughs> อีแก๊ปเล็ง เล็ง เล็งสไลเดอร์เดี๋ยวกูไปถ่ายให้กูอยู่ข้างล่างไง ไป ทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวไปขนของเข้าห้องก่อนนะคะ แต่เขาก็ทำดีนะเอาจริงๆ ไหนอะ
Topsy turvy, wake up early, could be anywhere. Madly, truly, could have fooled me. Ooh, Cupid, shoot me there. And when the world is burning all around me, I'm the one who's dancing in the flames. Shadows on the sand and ice Melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching, loving till my heart is breaking. Look at all the good things we have. Happy, happy, see if you can catch me. I'm spinning through the air. Laughing wild, just like a child.
ทุกคนอันนี้เป็นสระน้ำข้างล่างนะคะสระน้ำเขาจะมีทั้งหมดหนึ่งสระสองสระแล้วก็สามสระคือสระล่างนี้นะคะสระล่างเนี้ยเขาจะมีสไลเดอร์ด้วยนะทุกคนสไลเดอร์เขามีน้ำเนี่ยดีอย่างดีเลยอ่ะแล้วก็ไม่ได้กระแทกแล้วก็น้ำก็ไม่ได้ลึกมากนะคะน้ำตรงเนี้ยจะอยู่ที่หนึ่งจุดสามนะทุกคนข้างบนอ่ะจะอยู่ที่หนึ่งจุดสองกับศูนย์จุดหกนะคะแล้วก็หน้าที่พักเราจะเป็นศูนย์จุดห้านะก็คือเด็กเล่นได้นะคะสบายมากแล้วก็ตรงนี้อาจจะผู้ใหญ่นิดนึงนะทุกคนเพราะมันหนึ่งจุดสามแล้วมันสูงนิดนึงนะน้ำจะสูงนิดนึงนะคะถามว่าเล่นได้สบายอ่ะแล้วก็ลงลงมาจากสไลเดอร์ก็ก็ไม่ได้เจ็บนะทุกคนเนาะสระว่ายน้ำข้างล่างนะคะแล้วก็มีแบบมีมุมให้นั่งอย่างเงี้ยดูดิดีเลยเห็นปะมีมุมให้นั่งทั่วเลยทุกคนทั่วทั้งรีสอร์ทมีมุมให้นั่งหมดทุกมุมนะคะเอ่อเนี่ยอันนี้ก็ดีเห็นปะแล้วก็อันนี้จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นโซนโซนที่พักแบบที่เป็นห้องห้องพักนะคะห้องเดี่ยวมีที่มีอ่างอาบน้ำอ่ะทุกคนห้องก็ราคาจะน่าจะสูงกว่านะคะเพราะว่าเขาจะมีอ่างอาบน้ำในห้องเนาะเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวเย็นนี้จะมารีวิวเพราะว่าที่พักอ่ะเขามีหมูกระทะให้หนึ่งชุดนะคะเป็นชุดเล็กนะเดี๋ยวเราเราสั่งไว้แล้วแหละแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันตอนนี้เล่นน้ำร้อนมากคือแดดแดดแรงนะแต่อากาศก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะคะลมเย็นแต่แดดแบบแดดเผาหน้าดูดิฉันไปมาหลายที่ด้วยแหละเนาะมาไปไปไหนไปเล่นน้ำเนี่ยอันเนี้ยน่าจะเป็นห้องที่มีสระเอ้ยมีอะไรอะไรอ่ะเห็นอยู่ตรงนู้นนะคะมีอ่างน้ำนะทุกคนอันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์เป็น
And no.
reception นะคะแล้วก็เป็นห้องอาหารนะสระน้ำเห็นปะมันจะมีข้างบนหนึ่งอันนะคะแล้วก็มีสไลเดอร์ร่วงลงมาข้างล่างอีกหนึ่งอันที่พักดีมากร่มรื่นมากนะคะแล้วก็มีเต็นท์ด้วยนะมีรถบ้านด้วยนะมาเดี๋ยวจะพาไปเดินดูตรงโซนเต็นท์น่าจะยังไม่มีลูกค้านะคะ reception นะคะรถน่าจะแบบจอดข้างในนี้ได้แหละแต่ว่าเราจอดข้างนอกนะคะ ทุกคนโซนเต็นท์จะอยู่ ฝั่งริมแบบนี้นะคะ ระเบียบ สระน้ำเป็นระบบเกลือนะทุกคน ไปลองดูสักเต็นท์หนึ่งนะ วู้ โอ้ยร่มรื่นมาก เธอ โอ้ยเต็นท์น่ารัก ดูดิ โอ้ยอันนี้ในโซนเต็นท์นะทุกคน แต่มันรูดไม่ได้เนาะเขาน่าจะปิดเอาไว้เนาะ โอ้ยไม่ได้ปิดด้วยอ่ะ ขอดูได้ไหมอ่ะ เต็นท์เขาก็จะมีแบบนี้นะทุกคน โซนใครโซนมันนะ แล้วก็มีห้องน้ำให้ต่างหากนะ ข้างในเต็นท์ก็จะมีแอร์นะคะ เนาะ ดีเนาะ ดูดิ feel กางเต็นท์นะทุกคน ไป ของเราจะเป็นโซนวิลล่านะคะ แล้วก็รถบ้านจะอยู่ฝั่งโน้น ของเราวิลล่านี้นะเขาแดดจะไม่ร่มสักทีเลย ไป เดี๋ยวเรารอกินหมูกระทะดีกว่าเนาะ หมดเรี่ยวหมดแรง เหนื่อยกับการขับรถแล้วก็มาเล่นน้ำ แล้วก็ถ่ายรูป ทุกคนสระเนี้ยสระที่อยู่ตรงวิลล่านะคะ เป็นสระที่แบบว่าเด็กเล่นได้อะทุกคนน้ำมันแค่แบบ น้ำมันแค่แบบว่า กี่เองอะสี่สิบเซนได้มั้ง สี่สิบเซนได้ทุกคน น้ำประมาณนี้นะคะ น้ำหน้าวิลล่านะ ก็ จะมารีวิวให้ฟัง ว่า ดีแค่ไหน ก็ห้องพักที่นี่นะคะ กิ๊กพักที่ซันชามรีสอร์ทวิลล่านะคะ อยู่ที่แก่งกระจาน เป็นที่พักเปิดใหม่น่าจะเปิดได้แค่ปีสองปีอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ราคาที่กิ๊กจองมา ราคาโปรโมชั่นนะคะ สองพัน บาทในวันธรรมดานะสำหรับสองท่านนะคะ ราคาปกติคือ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท โปรโมชั่นจะหมดเดือนมีนาคม สองห้าหกแปด นะคะ ก็คือปีหน้านะยังจองได้อยู่นะคะ โปรโมชั่น สองพัน บาทถ้วนเนี่ย จะรวมอาหารเช้า สองท่าน แล้วก็มีหมูกระทะชุดเล็กให้หนึ่งชุดนะคะ กิ๊กเลือกหมูกระทะไว้แล้วนะคะ ก็คือเป็นชุดเล็กแบบธรรมดานะคะ ก็เดี๋ยวเขาจะเอามาให้ตอนห้าโมงครึ่งนะคะ เลือกเวลาได้เลย ราคา สองพัน บาท กิ๊กเสริมเป็นที่นอน ก็คือเสริมเพิ่มอีก ห้าร้อย นะคะ รวมอาหารเช้าหนึ่งท่านนะคะ ก็เท่ากับห้องนี้กิ๊กจ่ายมา สองพัน ห้าร้อยบาทนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าวันธรรมดาอย่างเดียวนะ ไม่รวมเสาร์อาทิตย์นะคะ เสาร์อาทิตย์ก็จะมีส่วนต่างอยู่ หกร้อยเจ็ดสิบ นะคะ แล้วก็การเสริมที่นอนอ่ะ ก็คือถ้าเสริมที่นอนอย่างเดียวก็คือ ห้าร้อย นะคะ ถ้าเสริมเตียงด้วยอ่ะ ก็ราคา แปดร้อยเก้าสิบ นะทุกคน ถ้าเป็นเตียงแบบเตียงพับอ่ะ ซึ่งกิ๊กไม่เอาไง เพราะมันตัวตัวใหญ่เนาะ ก็เลยเอาเป็นที่นอนอย่างเดียวนะคะ ก็คือ ห้าร้อย บาทนะทุกคน อ่า แล้วก็มาที่พักนะคะ เช็คอินได้บ่ายสองนะคะ เช็คเอาท์เที่ยงเหมือนเดิมเหมือนทุกที่เลย แต่ว่ามีค่ามัดจำกุญแจ หนึ่งพัน บาทนะคะ ค่ามัดจำห้องเนาะ หนึ่งพัน บาท โอเค ก็รายละเอียดก็มีตามนี้ ไม่มี ไม่มีอะไรยากเย็นเลยนะคะ แล้วก็การโอนก็โอนเป็นบริษัทซันชามนะทุกคน โอนจองก่อนนะคะ ดูมิจฉาชีพด้วยนะทุกคน มีเพจมิจฉาชีพด้วยนะคะ ดูดีๆเนาะ โอเค เดี๋ยวหมูกระทะอะ ตอนนี้มันประมาณจะจะห้าโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวรอหมูกระทะแล้วรู้สึกว่า จะมีห้องเราห้องเดียวด้วยวันนี้ ไม่ ไม่มีลูกค้าคนอื่นเลย เราอะอยากกินอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์นะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่รู้ว่า <laughs> มันจะเป็นบุฟเฟ่ต์ไหมนะ เออ แต่จริงๆ จริงๆแล้วมันเป็นบุฟเฟ่ต์นะ เพราะว่าถ้าเกิดมีลูกค้าเยอะอะ แต่ว่าเรา มันลูกค้าน้อยไง เราไม่รู้ว่าเขาจะให้บุฟเฟ่ต์เราหรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวมารอดูเย็นนี้ว่าหมูกระทะมันจะได้มาก ทุกคนค่ะ สภาพ ทุกคนค่ะ น้องเขาเอาหมูกระทะมาให้แล้วนะ ชุดเล็กนะคะ มันหยิบของอยู่ไม่ใช่เหรอ ดูดิทุกคน มีชุดเล็กนะ ก็มีน้ำจิ้มให้นะคะ มีน้ำให้แบบนี้เนาะ โอเค enjoy อืม อากาศเย็น ดีงาม กับหมูกระทะ
You can say what you want. I already know it's destiny. Maybe you
Good morning ครับทุกคน นอนหลับสบายมากๆนะคะไป เดี๋ยวไปดูกันว่าโรงแรมเขา รีสอร์ทเขามีข้าวอะไรให้เรากินบ้างนะคะ บรรยากาศยามเช้าอากาศดีๆ ทุกคนด้วยความที่ลูกค้าน้อยนะคะ ก็คือไม่มีบุฟเฟ่ต์นะ แต่ว่าสั่งได้ว่าจะเอาอะไรนะคะ ก็คือสั่งก็คือสั่งได้ไม่อั้นนะทุกคน กี่ชุดก็ได้ แล้วเขาก็จะมีนมแบบนี้ให้ ขนมปัง เขาบอกว่าที่ดูรีวิวมาตอนเช้ามีหมูปิ้งด้วยนะ แต่ว่าไม่มีเสียใจอยากกิน ไป เดี๋ยวเรารอ <laughs> เครื่องกดกาแฟนะทุกคน อันนี้ช็อกโกแลต นี่ อันนี้เป็นเบรคฟาสต์นะคะทุกคนที่เราสั่งมานะ ที่เรากินเมื่อกี้ เดี๋ยวเราข้าวต้ม ทุกคนกิ๊กก็เห็นว่ามันมีลำโพงรอบห้องเลยอ่ะ มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ เนี่ย อันนี้ก็หนึ่งอัน อันนี้ด้วย รอบห้องเลย บนหัวนอนก็มี แสดงว่ามันเอาไว้เปิดทั้งห้องเลยเหรอ อันนู้นก็มี หรือว่ามันคือสัญญาณอะไรอ่ะ แล้วมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ มันมันติดรอบห้องเลยนะ มันมีแบบประมาณแบบเป็นสิบอันเลยอ่ะในห้องอ่ะ มึงใครบอกใครรู้ช่วยบอกหน่อยได้ป่ะว่ามันทำอะไรเราโง่มากจริงๆ เนี่ย มันเอาไว้มันติดอยู่รอบเลยนะ เออ ไม่รู้เหมือนกัน สัญญาณการขโมยสัญญาณการไฟเหรอ ไม่ใช่มั้ง แต่มันเป็นแบบลำโพงตัวเล็กๆอ่ะ ทุกคนลืมบอกว่าเขามีน้ำแข็งแบบนี้นะ กระติกแบบเนี้ยแปดสิบบาทนะคะ หนึ่งกระติกนะ เยอะมากนะ เต็มกระติกปริบเลยนะ ก็คือเอาน้ำแข็งมา ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพกน้ำแข็งมานะทุกคน แปดสิบบาท แล้วก็มีอาหารขายตอนเย็นด้วยนะคะ มีพวกยำพวกกับข้าวอะไรแบบเนี้ย อาหารอะไรเงี้ยนะคะ กับแกล้ม เครื่องดื่มมีนะคะ โอเค เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน ทุกคนอีกห้องหนึ่งที่เราบอกว่าเป็นห้องสี่คนที่มีสระส่วนตัวนะคะ พามาดูห้องนี้สามพันเก้าค่ะจำได้ใช่ ไปนำดูนะคะ นี่ทุกคนเขามีห้องน้ำแบบนี้แล้วก็เป็นห้องแบบนี้นะคะ นี่มีสระแบบนี้อยู่ในห้องเนาะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นสามพันเก้านะคะ ทุกคนเป็นห้องส่วนตัวมีประตูปิดแบบนี้นะ ห้องเขาเยอะมากนะคะ เยอะมาก มีแบบ เออ เยอะอะห้องเยอะ ไป ทุกคนค่ะสำหรับซันชามรีสอร์ทวิลล่าแก่งกระจานนะคะ ก็ให้เต็มสิบไหม ก็ให้เต็มสิบนะ เพราะว่าทุกอย่างดีหมด ไม่ว่าจะเป็นห้องพักแอร์เย็นนะคะ ห้องน้ำดี น้ำไหลแรง มี rain shower แยกเปียกแห้งดีมาก อ่างล้างมือใหญ่มาก อ่างล้างหน้าใหญ่มากนะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำดี มีหลายสระมีหลายขนาดให้เลือกนะคะ มีอาหารให้ด้วย แล้วก็ราคาดีมากด้วยเหมือนกัน ราคาไม่ได้แพงเลยนะทุกคนเทียบกับสิ่งที่ได้อะแล้วก็อากาศดีด้วยนะคะ ก็ราคารีวิวไปแล้วช่วงกลางกลางคลิปนะคะ ทุกคนก็มาดูมาเที่ยวได้มาลองดูได้นะคะ เพราะว่ารีสอร์ทรีสอร์ทเขายังใหม่อยู่นะทุกคน ไปโอเค วันนี้ไปแล้ว ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ